ก็วิวงามเหมือนกัน บ่าดึกๆ นั่งเราลงหน้าลงหลังพี่น้อง บ่จักมันก้ำบ่จักพายเลย
โอ้ย ถ้าแม่นเลาะขึ้น เลาะขึ้นมาได้ไง จะได้บ่มีไผหา โอ้ เป็นละหกข้างชั่วโมงชั่วโมง
ว่ามีแต่ป่าอึ่ง หัวนี่ก็หลายๆ หัวกอย หัวกอยพี่น้อง
มันมีเห็ดถ่านดำกับเห็ดถ่านเลือด
เห็ดถ่าน เห็ดถ่านดอกใหญ่
นี่ไงเห็ดถ่านเลือดนี่
ใช่
บ่แม่นเห็ด
บัดนี้พอน้องเทียนได้เห็ดถ่าน เห็ดรวม
มาเห็ดรวม มาพี่น้องเอ้ย มาเรื่อยๆ ครับ
ไป
เอาแพ็กมา
ตามเรามา เดี๋ยวเราพาไปเอง
ก็ได้เต็มตา
ช่องเลย
ห่วย
โลดค่ะ
เก็บเอาเห็ดละบ่าวเทน
เพิ่นแยกวงเพิ่นได้นั่นเต็มกระตาพี่น้อง
เห็ดหยังเกาะละบ่าว เห็ดหยังเกาะ บอกชื่อดู
เห็ดหน้ามุมใช่ไหมว่า อยู่บ้าน อยู่บ้าน
เห็ดหน้ามุมมันไม่ใช่
อันนี้สะแพทเก็บตรงนี้เลย ตรงกกยางกินเลย
ฮะ นี่เห็ด นี่ นี่ นี่
เห็ดนา เห็ดถ่าน
เอาไม่ใช่ค่ะ
ก็เก็บเอาสิ
เห็ดหน้ามุม
เห็ดหน้ามุม
มันก็เป็นหมู่บักใหญ่แล้ว
เป็นหมู่
พอดีเต็มตาบ่
ข่อยจะเก็บตั้งแต่ข่อยมาข่อยก็เห็น
ไป
พากันกลับโง่คืนพี่น้อง ตอนนี้ 2 โมงแล้ว
พูด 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 พูด
ข่อยได้สะออนป่า ข่อยน่ะมันสะออนหยัง เนาะ
ไม้ยุ่งไม้ย่าง ไม้
ไม้
ไม้ยาวๆ
ป่าบ้านใดแม่ บ่แม่ใหญ่ ป่าบ้านใดนี่นะ
ป่าบ้านห้วยม่วง
อ๋อ มาเฮ็ดจะร้อนร้อนห้วยม่วงพี่น้อง
ห้วยม่วง ป่าบ้านห้วยม่วง โสมหน้าตาสิงกวน
โธ่ เฮาว่าโนนอึ่งเนาะแม่นี่เนาะ โนนอึ่ง ป่าอึ่งในดินทราย
โนนอึ่ง ป่าอึ่งเลยนี่
อันยามฝนตกมาอึ่งคือสิฮ้องหลายที่นี่เนาะ
เออ ฮ้องหลายอยู่
อุดเอด อุดเอด อุดเอดแถวๆนี้นะ
อ่อนป่าเนาะเทนเนาะ
ป่าไม้ใหญ่
เบิ่งว่าไม้นี่น้อยกะยาว มีแต่ไม้ยาว
ๆ ป่าไม้ใหญ่ ป่าไม้น้อย
แม่น ผัดเป็นดงตึ๊บเลย ปะนางบ่ได้เห็ด
คลิปก็บ่ต้องไปเบิ่งคลิปเก็บเห็ดดอกพี่น้อง บ่ได้เห็ด
มันบ่ได้เนาะ
เออ มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งธรรมชาติโดยเฉพาะ
เออ
ป่าไม้นี่ล่ะ อันนี้คือเบิ่งเบื้องหลังเอา
เห็ด
ว่ากว่าสิได้เห็ดแต่ละดอก มันเมื่อยส่ำใด ย่างจนขาลาก
จักโมงเฮาเข้าป่าเนาะ
ต่ำกว่า 10 กิโล
แม่น
เฮาออกมาตั้งแต่ 9 โมง
ตอนนี้บ่าย
บ่าย 2 กว่า
อ้าโต ออกกำลังกายพี่น้อง มีแต่ย่างครับย่าง
บ่ต่ำกว่า 10 กิโลแล้วย่าง
แม่น เก้าคน นางน่ะสิถ่ายเอาหมู่ เพราะนางบ่ได้เห็ดพี่น้อง <laughs> นางบ่ได้เห็ดนำหมู่ มาย่างเอาหมู่เอาวันมาซื่อ
ย่างพอให้หมู่ถามว่าไปไสมา ไปหาเห็ด
ไปนำหมู่ เออ
ดีกว่าว่าอัน
อยู่ซื่อ
เข้าบ้าน
แม่น นี่ก็เฝ้าบ้านเฝ้าเฮือน โอ้ย ป่าพี่น้อง ป่า ไผว่าสวยบวก 1 หน่อยค่ะ ถ้าว่าคนเว้าสวยก็บวก 2 อ่ะ ป่าพี่น้อง ป่า ถ้าว่ากล้องอยากสั่นเนาะพี่น้องเนาะ ขอโทษขออภัยเด้อ เฮาว่าเฮาย่างนำ นางสิถ่ายรัวเลย เพราะนางบ่ได้เฮ็ดพี่น้อง ถ่ายให้เบิ่งทีมงานนำกันนี่แหละ ตัวห้วยพี่น้อง ห้วยอันเก่าบ่ บ่มีนี่นะ
จักอันเก่าหรืออันใหม่
บ่เอื้อย
ขาดไป 10 รอบแล้ว ขึ้นลง ขึ้นลง
มันนี่ข้ามไปทางฝั่งเขา
เออ
สรุปห้วยอันเก่าบ่นี่นะ
ห้วยอันเก่า
ขวมได้สิแม่นจักรอบเลย
เออ
เอ้ย ห้วยอันเก่านะสิแม่นจักรอบขวมเลย
ข้อยว่าหลายห้วย ข้อยว่า
สรุปแล้วมาหาเห็ดแล้วมาตามหาเห็ดเนาะ
มาตามหาเห็ด มาหาบ่ได้
นี่นะ มันขึ้นฝั่งแล้วมึงเอิ้นหามันเด้อ
นี่ละไม้ข่อยจับ ข่อยสิแม่น ข่อยจื่ออยู่
มันขึ้นฝั่งแล้วมึงเอิ้นหามันเด้อ
พลาดเด้อพี่น้องเอ้ย
โอ้ย อยู่ทางล่างพู้น ทางลุ่มพู้น ทางเลี้ยวซ้ายพู้นนี่เนาะ
โอ้ย
ขึ้นแล้วก็ลง อ้าว ขึ้นแล้วก็ลง
จักห้วยอันเดียวขึ้นเท่าได้เทื่อเลย
เราจะตามดูว่าห้วยเส้นนี้มันสุดตรงไหน
สุดอยู่ทางดำ
โอ้ย
พาดเมื่อยอีหลี
พู้นแล้วไปก่อนละพู้น อยู่ข้างหน้าพู้น
โอ้ย โทษนะ
บรรยากาศพี่น้อง
พากันนี่
น้ำแต่แก่เขามาขุด
ยามแต่แก่นะเก็บกิโลคือสิม่วน
เก็บกิโลเก็บอึ่ง
เออ ขุดอึ่ง ให้เก็บอึ่ง
มาเก็บกิโลแล้วมาเก็บงู
งูน่ะนางย้านงูน่ะ
เนี่ยจะเทิงพุ่นเนาะ
อยู่ห้องกูน่ะ
อันนั้นคอกงัวเขาในเทิงนั่น มันก็ย่างลงมา
เก็บบ่เท่าเก็บผักขะหญ้าแม่นบ่
เฮาข้ามมาน่ะ มันบ่ได้แม่นผักขะหญ้าอยู่พุ่น
อ้าว ยังบ่ฮอดติบ่มี
เฮาบ่ได้ไปทางพู้น เฮายังบ่ทันได้กลับ
ยังไม่ได้กลับ
ห้วยม่วงพี่
ยังไม่ได้กลับ โอ้ย สุดท้ายหลงทางพี่น้อง
นี่นะ ขึ้นสินะ ขึ้นสินะ นี่ขึ้นน้ำมันสิ
อ้าว บ่แม่นห้วยบ่นี่นะ
ขึ้นน้ำมันใส่ ไขมันนะ
บ่บอยขึ้น อันบ่าวบอยขึ้นพุ่นเด้
พูน เห็นแต่พูน เห็นเสือม่วงๆ วับๆ อยู่พูน
<laughs> พี่ละมา บ่นั่งถ่ายคลิปอย่างเดียวเด้อเฮ้ย ถ่ายเบื้องหลังอย่างเดียวเลย เพราะนางไม่ได้เห็ดค่ะ นางไม่มีเห็ดเลย เอาแม่หน่อไม้นะ บ่าวบอยเพิ่นได้เห็ดเด้อพี่น้อง เพิ่นโหอยู่ซิ
มาบ้านเก่า
อย่าว่าเด้อบ่
น่ะแก๊ส
เอาวนแต่บ่อนเก่าบ่ กลับไปบ่อนเหยียบเห็ดละโงกคือเก่าพี่น้อง
ข้ามไปในใจแล้วขึ้นไปป่า
โอ้โอ้ นางอยากเมือนางปวดหัวเข่า
คือว่าตอนน่ะข้ามไปอยู่ไสแล้วเฮาวนไป
เฮาวนไป วนไปวนมา นี่นะ สุดท้ายพามาบ่อนเหยียบเห็ดละโงกบ่อนเก่าพี่น้อง โอ้ย วนไปวนมา <laughs> ปี๊บ ไปไทย
ย่างวนเวียนไปวนเวียนมา บ่เฮา บ่เฮาไปหาดอนน่ะนะ ดอนที่เขาเลี้ยงงัวแถวนั้นน่ะ
พ้อเห็ดตะพูนละพูน
แล้วก็เลาะขึ้น
เมื่อย
พี่น้อง
เมื่อยบ่ ออกแต่ 9 โมง <laughs> ตอนนี้ 2 โมง
เออ
ไป
ไป
สู้ๆ
เออ สู้
<laughs> หิว ใครเฒ่าได้กินข้าวก่อนเนาะ บ่มีแล้วบ่ได้กินข้าว คือเปื้อนนี่คืองัวชนกันบ่นี่นะ
โอ้ย สิได้ไร
หือ บ้านนี้นะจะพาผู้เฒ่าล้มตกโศกบ่บอย
แม่น แม่นอยู่
มันล้มได้ มันลื่นได้
โอ้ย เพิ่นได้ยิ้มไปเปิ้ย เพิ่นไปก่อนวิทย์เลยนะ
นี่บอก ญาติพี่กับพ่อแห้ง
โอ้ย พี่มันพี่จังบ่ล้ม ขึ้นมา ขึ้นมา
กระเทยเฒ่าน่ะตกขี้โตมมากก็ได้ โอ้โห เจ็บดิ บัวพี่น้องบัว โอ้ย อยากได้ดอกบัว อยากได้ดอกบัว พี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ไปแล้ว สบายดี พ่อบอย ไอ้ยังหอยเป็นเหล้า เป็นเหล้าน่ะ ถุงยางเลย ไอ้ยังนั่นนะ หูนี่พังเบื้องนั่นนั่น นั่น นั่น กกดอกไม้นะ กกไม้นะ อันนี้ฮะ โอ้